อ้าว ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ก็พบกับตาดีตากระจัง D.J ค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Slither dot io ซึ่งก็ขอบคุณสำหรับ หกสิบ Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาติดตาม ขอบคุณจริงๆค่ะซาบซึ้งเป็นอย่างดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Slither กันนะคะ อืม ชื่อไทยก็ตั้งไม่ได้อยู่ดีว่ะมันเป็นของเกมรัสเซียเนาะมั้งเอาชื่อที่เราหลงใหลมากที่สุดคือ A X T E R X S A S S dot Y A O I dot โอเค เริ่มเล่นกันดีกว่าค่ะ เออเราก็ใช้ตัว เอ่อ ตัว Space Store นะคะ เราจะเล็งตัวใหญ่เอาไว้ โอเค กินได้แล้ว อย่ามายุ่งกับของของใช้ที่ฉันกินอยู่นะยะ ไม่งั้นฉันจะฆ่าแกแน่ อย่าเข้ามา อีเขียวแม่งแย่งไปแล้วอ่ะ มาดิ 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 จะเอาเหรอ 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 เอาเหรอ อืม จะเอาเหรอจ๊ะ <laughs> สมน้ำหน้าค่ะ ที่จะมาแย่งกินของฉัน ไม่ไม่ไอตัวเขียวแย่งอันนี้ตัวสีน้ำเงิน ฝันไปเถอะนะจ๊ะเจ้าตัวเหลือง ชื่ออะไรวะ เอ ไอ เหรอ ตายซะดีนะจ๊ะ จะได้เกิดใหม่ อืม ไปหลักตัวใหญ่กินดีกว่าจ้ะ เกม Slither นี่เราแบบฝึกมาดีนะคะ มาสิคะ มาสิ มาสิ <laughs> ไม่ได้แดกค่ะ ไม่ได้แดกค่ะ อุ้ยตัวข้างนอกอย่า อย่า มันกระตุกจังเลยวิ อย่ากินฉัน อย่ากินฉันเลยค่ะ <laughs> เกือบเกือบเกือบ ตายซะสิ ตายซะ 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 เออ ตายสักทีสิคะ อืม ต้องรอให้ไปข้างนอกก่อนใช่ไหม อ้าเกือบ เอออีสีได้อ่ะอ๋อคะแนนของหวานก็เยอะที่สุดก็หน่วยสิบร้อยพันหมื่นสองหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบสามนะคะ <laughs> ไปกันต่อเลยค่ะ เฮ้ย ไม่เคยได้ที่หนึ่งอะได้แต่ที่สองอะนะ เป็นช่วงเวลาที่แย่จริงๆ ไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยอะเอ้ย เกือบกินได้ละ ฉันจะเล็งแกไว้อยู่นะ ตัดนี่ ถ้าตัวยาวกว่านี้นะจ๊ะ ฉันจะกินแกให้ดู ตัดไม่ ตัดไม่ได้อะค่ะ สีมือตกต้องเยอะเลยอะไม่ได้เล่นนาน มาดิ มาดิ แกจะเอาด้วยเหรอคะเจ้าเหลือง อืมอืมอืมจะเอาเหรอ <laughs> เป็นความโลภมากของเราเองนะคะ ที่อยากจะแดกตัวอื่นนะคะ โอเค เราจะเร่งแบบดีๆกันดีกว่าเนาะ <laughs> สนฉันสิมาชนฉันสิฉันต้องการความอดอุ่ม เร็วๆๆมาชนฉันสิเออเออขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้ my god เสียงอ้ว ตัวสีม่วงสงสัยอยากโดนว่ะ มาสิ เรามีแผนอยู่นะ แต่มันแบบ ถ้าถ้าเราดักกินไอตัวนี้ได้อะมันยากมากเลยอะ อะ ได้ละได้ละได้ละอย่ามาแย่งของกูนะ ว่าเป็นคนฆ่าได้นะ อย่ามา กินของอัวเข้าใจไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอยากแข่งเหรอ อยาก แข่งเหรอ เอออีม่วงอะ โอ้ my god เอาดีๆนะอีกทีนึง ตัดไม่ได้ไอ้โฆษณานี้ก็มาเยอะจังเลยอะเนาะ ฮะ เจ้าของที่สร้างเกมนี้น่าจะตัดโฆษณาออกมานะสงสัยต้องเอาอันนั้นเนาะ แจ้งก็ไม่ได้ซะด้วยสิ กระตุกมากบอกตรงเนี่ย มานี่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  โอเคดักกินไก่ยางที่ดีนะคะ อืม สวัสดีเจ้าแดง เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า หน้าตาคุ้นๆ ไม่ค่อยชัด อีสมน้ำหน้า กูบอกแล้วอย่ามาใกล้กู แต่คือต้องการความอบอุ่นจากนายนะ ห้ามห้ามใครตัดหน้าอัวมาตอนนี้นะ ฉันจะฆ่าฮิเล็กนี่แหละ สมน้ำหน้าค่ะ เข้าไปข้างในเลยนะคะ ตอนนี้เราได้แค่สองพันเองอะ ไม่น่าตายเลย เพราะความโลภมากของเราที่จะไปกินตัวอื่นนะนะ ขอร้องอย่าอย่ามาลุมกูได้ไหมข้างนอกอะเดี๋ยวก็โดนกินหรอก โอเค กินแล้ว ได้กี่ตัววะนั่นนะได้แค่สามตัวเอง ตัวเล็กซะด้วยนะ อยากได้ตัวใหญ่อะ เอาตัวใหญ่มาให้อัวกินได้ไหม อัวอยากกินตัวใหญ่นะ <coughs> ตายสักทีสิวะ ตายซะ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  โอ้ยมันนานนะคะ ตายสักทีสิคะ อยากได้กูได้ขึ้น เออ นั่นแหละดี ตัวข้างนอกก็จะคิดจะแย่งกูตายตลอดเลยใช่ไหม น้อยขึ้นเลยขึ้นมา ดักกินนะคะ อีตัวแดง รอดไปได้ ก็ถือว่าดีแล้วล่ะ แล้วค่อยเก็บไว้กินที่หลังอีตัวแดง เฮ้ย ทุกคนใกล้จะสอบกันแล้วใช่ปะ เดี๋ยวหวานก็ได้สอบตอนเออ วันวันพุธนี้แหละจะได้สอบแล้ว อุ้ยอุ้ยลืมไปตัวเขียวมันอยู่ตรงนี้เกือบโดนนะเกือบโดนนะเกือบอย่าอีแดงอย่า มึง อย่านะ เราเป็นเพื่อนกันนะ เห็นไหมว่าฉันกำลังกินตัวนี้พวกนี้อยู่อย่ามาดักอัวนะ เดี๋ยวปะตบเลย รีบรีบตายสิคะ เฮ้ยเฮ้ย กูว่าไม่ดีแล้วอ่ะ ไอตัวนี้จะดักกินแน่นอนเลยอะ หนีก่อน ตัวแดงแกคิดจะดักกินฉันใช่ปะไม่ได้แดกกูหรอก ฮะ ตอนนี้ได้แปดพันแล้วเนาะ ก็ถือว่าเยอะนะจ๊ะ ดักกินดักกินแต่ก็ระวังด้วยนะเดี๋ยวจะมีตัวอื่นจะมาดักกินเราด้วยมันก็จะได้สองเบิร์นอะ ถ้าใครยังไม่รู้วิธีนี้ ก็บอกไว้ก่อนนะจ๊ะ อุ๊ยสัตว์เอ้ยเกือบโดนด้วย อ้าเกือบเมื่อกี้อ่ะ อีตัวแดงคะอย่า อย่าโลกมากเดี๋ยวจะลาบหาย <laughs> อย่านะคะ มึงชนกูก็ได้นะมึงจะได้ตายแล้วอ่ะ ดีมากจ้ะ ไอตัวข้างนอกก็หมุนตามเนาะ รอกินกูตอนที่กูตายแล้วบอกว่านั่นน่ะ ตายสักทีดิมึงตายเถอะกูขอ เอ้ย เหลือไอแดงสองตัว เร็วตายสิคะ แล้วกูก็กระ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 ตุกหรอก ถ้ากูกินไอตัวนี้ได้กูก็หมื่นแล้วนะเนี่ยจะหมื่นแล้วจะหมื่นแล้ว ไม่วัดระวังตัวเองเอาซะเลย ไปละ ไปละไปละ มัดเร็วมัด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  เออ กินได้สักที เงียบเงียบเงียบคาคาโคซานา ปะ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  ถ้าเราตายทีนี้เราจะแบบไม่เล่นแล้วนะคะ รู้สึกแบบเสียอารมณ์มาก ที่จะต้องแบบ มานั่งกินตัวเล็กๆอะ่ะ แกตายแน่จ้ะ ตายซะเถอะ ไปดูตัวนั้นสิตายยัง ตายซะเถอะไอตัวม่วง ตอนนี้ติดอันดับปะเฮ้ยติดอันดับห้าว่ะยิดเคดูดิ คิดว่าจะสนฉันเลยอะฮะ ฝันไปเถอะ แกต้องตายไปในถุงนรกไปซะ อ่ะได้กี่นาทีเนี่ยสิบเอ็ดนาทีเหรอ อืม อ่าได้แล้วได้แล้วมึงตายสักทีสิคะ จะได้ไป กินตัวอื่นต่อ ซึ่งแบบกินแบบนี้มันอันตรายมากอะแล้วตัวเล็กมันเยอะมากอะเผื่อมันตัดหน้าเราเหมือนตะกี้เนี่ยล่ะแม่งเดี๋ยวก็ตายหรอก หนีออกจากก่อนตรงนี้ก่อน ไอตัวเล็กนี่แบบ กูชนมันปุ๊บนี่กูตายแบบ อู้ดักได้กี่ตัวเนี่ย มีมีแค่ตัวเล็กกันเหรอ เอาตัวใหญ่มั่งดี มีแต่ตัวเล็กอ่ะ กูกินได้แต่ตัวเล็กอ่ะ นั่นตายไปละ กินเข้าไปลูกกินกินนั่นแหละดี เดี๋ยวเมื่อไหร่พวกมึงจะ เออเมื่อไหร่พวกแกจะตายสักทีคะ เร็วสิคะ เร็วสิคะ ตายเร็วสิคะ ก็ก็ก็กูเกือบค่ะ เกือบเกือบ เมื่อไหร่พวกคุณจะตายสักทีคะ ฉันนี่ก็เหนื่อยเป็นนะคะ เดี๋ยว เสียวโดนว่ะ เอื้อ จากการได้ที่สองกูก็จบลงค่ะ ตายอย่างอนาถแท้ค่ะ แล้วก็คะแนนก็นำนะคะ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็สโยฮาระค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน ใน YouTube นะคะ <laughs> ก็ถ้าหวานไม่ได้ลงคลิปนานก็ต้องขอโทษด้วยนะ ก็บ๊ายบายค่ะสโยฮาระรักทุกคนนะ จุ๊บจุ๊บ